ยังไม่หายคิดถึงกันใช่ไหมครับ ญี่ปุ่นยังไม่เปิดประเทศ เชย เชย channel จะพาเพื่อนๆไปหายคิดถึงกันที่ประเทศญี่ปุ่นกันครับ เราจะไปกันที่ Hokkaido คลิปนี้เรามาดูกันให้หายคิดถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะครับ
ห่างอ่ะมันไม่สะบัด
เก่งมากเก่ง ไปหาต่อ
<laughs>
สวัสดีครับ แฟนๆเชยเชย channel คิดถึงญี่ปุ่นกันไหมครับ คราวนี้เชยเชย channel จะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นไปดูของเล่นที่ Hokkaido ครับ ซัปโปโร มันดาราเกะที่เป็นเอกลักษณ์มากที่สุดของเมืองซัปโปโรที่มีชิงช้าสวรรค์อยู่บนตึกนั่นเองครับเราจะไปที่นั่นและไปดูของเล่นของสะสมของเก่าของโบราณกับมันดาราเกะกันที่นั่นครับมีชิงช้าสวรรค์อยู่ข้างบน เราไปดูครับว่าวันนั้นเชยเชย channel ไปเจอของเล่นของสะสมอะไรกันบ้างและได้อะไรกลับมาบ้างครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์กด Follow ให้กับเชยเชย channel ด้วยครับของเล่นของสะสมของรักของคนทุกยุคทุกสมัยครับ ตอนนี้ด้านหลังเราคือมันดาราเกะนะฮะแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์อยู่ด้านบนเป็นเพราะผมเองอ่ะ แม่นก็เลยมาได้ถูก ใช่ไหมที่รัก
ตอแหล
อ่ะ
พาเขาหลง
นะครับรีวิวปัญจรัตน์ เลื่อนอ่ะไปปัญจรัตน์นำ ไปหาเดินก่อน เดี๋ยวว่า
เวลายังเหลืออยู่มันค่อยลดลง
โอเค โอ้ sorry โอ้ありがとうございますโอ้
เฮ้ย
thank you thank you
เฮ้ยบอก
thank you
ฟ้าหมดแล้วนี่มันเป็นห้างเลย
โอ้ การที่เราทำถุงมือหล่นนี่เขาวิ่งตามมาให้เรา อันนี้ถือว่า
ประจำเลยใช่ไหม
นี่คือ ต่างชาติ โอ้ อันนี้โอ้
ไม่ใช่หิมะตกหรือรถมันดีด
ไม่หล่นแล้วข้างบนเห็นอยู่
แต่อ๋อเนี่ยตรงเนี้ย
เออ มาให้ใกล้ตึกไม่ได้เนี่ย
ตะแคงตะแคงตะแคงค่ะ
เดี๋ยวไหนก่อนเลย เสียวเสียวเดี๋ยว
ไปเร็ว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 กับพริบแล้ว
ฮะไม่ได้
ไปเลยเข้าไปเลย
นี่หล่นปักเลยเหมือนแบบ
ดีนะไม่โดน
หัวแตกเลยนะ เราจะ เข้าไปที่ มันดาราเกะไปชั้น3ก่อน เพราะว่าชั้น2มันเป็นมันดาราเกะเราจะไปที่ Jungle ซึ่งเขาบอกว่า Jungle ถูกกว่า ถูกก็แพง เปิดกี่โมง11 โมง
ขณะนี้เวลา
เวรกรรม
นี่กี่โมงละ
ก่อนเวลาทุกทีเลย
7 โมงแล้ว7:30แล้ว
อ้าวเหรอ อ้าวเปิดแล้วนี่ โง่นะเนี่ยผัวใครไม่รู้ นะ ไป อยู่ชั้น2ชั้น3แม่ชั้น3อ่ะ ค่อยอุ่นหน่อย ขึ้นบันไดครับขึ้นบันได ฮะ อะไรมึงเนี่ยยังไม่เปิด ทำไมยังไม่เปิดอ่ะ เปิดเที่ยงนี่ไงในป้ายที่เขาบอกเปิดเที่ยง โอ้โหกาจาปอง
เนี่ย
ดูกาจาปองก่อนไหมแล้วค่อยขึ้นบน คุณปานดูซิมีของลูกสาวผมไหม นี่ไม่ใช่ตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่เหรอ ไอ้พวกใส่หมวกไม่มีนะ ว้าวว้าวว้าว แม่เดี๋ยวพ่อรีวิวดูก่อน เฉลี่ยแล้วมันเป็นหลักหมื่นหมดเลยเนี่ย20,000ประมาณ 6,000 บาทโอ้โหถือว่าถูกมากที่บ้านเรา
6,000 บาท
ขายเป็นหลัก 3-4 หมื่นอะ ถึง50,000เนี่ยแต่เนี่ย200,000 บาท ชัดชินมาชินก้า เป็นกันดั้มกันพร่าหน้ากากแต่ที่นี่จะดังเรื่องนี้แม่ชุดไอเนี้ยชุดคอสเพลย์ เนี่ยหน้ากากพวก โอ้8 8 3 24 2,400ยังแพงอยู่นะ ไรเดอร์
本日もマンダラケ札幌店ご来店いただきましてありがとうございます。ご来店中のお客様のお呼び出しを申し上げます。
ไม่หาตัวที่น่าหาเนี่ย
レディース1番、
1,500เนี่ยพวกนี้ฮะ300-400เนี่ย
お客様、撮影が終了いたしましたので、先ほどのお買い取りカウンターまでお越しください。
4,000 12,000นี่5,500 35 1,500นี่อันนี้ถูกกว่าอีกเฮ้ย ชูเซ็กซี่ด้วย เดี๋ยวนะนี่ ทำเป็นไรเดอร์นี่แม่ดูดิพวกนี้63พวกนี้เนี่ยแพงมากเลย ขายที่นู่นแพงมากแต่นี่ถูกมากเลย20,000เป็นเงิน6,000ใช่ไหม6,000ที่นู่นขายอยู่ตัว13,000 15,000นี่น่ะหมื่นเดียวเองหมื่นหนึ่งหมื่น 3,000 บาทใช่ไหม
ใช่ ตัวไหนอ่ะ
นี่ไรเดอร์ตัวไหน3,000 บาท
ทำไมมันปัก
หาซื้อไม่ได้เลย
ก็เอา
ฮะ นี่มีหนึ่ง เนี่ย3,000โอ้ยเฮ้ โกเชีย30,000 20,000 20,000เท่าไหร่6,000 นี่ไงพวกที่จับการจะมองได้กับไอ้ตู้หยอด เนี่ยพวกนี้ที่ตู้หยอดที่แนทจะมี แต่มันหาอยู่ แม่ลองหาหน่อย ตัวใส่หมวกนะ
ไม่มีอ่ะหายาก
นี่คล้ายๆกัน นี่ไม่ ราคา100 เยนหมดเลยที่ อันนี้เป็นล็อกของเส้นไทยไม่ใช่ทาเก็ตโอ้โห 26,000 บาท ฮะ เท่าไหร่แม่
5,000 เยน
5 3 5,500
อืม
โถ โถโถโถ เท่าไหร่อ่ะ
ก็5,000 เยน
V3 เมื่อกี้แม่พ่อดู V3 เท่าไหร่นะดูดิ
2,000 เยน
23เป็น600 บาท
600
โอ้ยถูกถูกนี่ V1 V2
อันนี้2,500
เป็นซีรีส์ของ ไอ้มดแดง นี่เฮ้ย ตัวอะไร5,000 เยนเนี่ยตัวนี้สวยเป็นเหล็กเนี่ยที่ต้องการ5 3 15เป็นเงินเท่าไหร่
1,500
1,500เนี่ยแหละตัวที่หายากมาก อ๋อต้องให้เขามาเปิดใช่ไหม360 บาทตัวเนี้ย เท่ดิ ไม่เห็นมีของ นิชาเลยอ่ะ เซ็กซี่
札幌店にご来店いただきましてありがとうございます。お客様のお役立ちを申し上げます。
มันไม่มีตัวหุ่นไอ้ที่เราจับแบบแม่ มันเป็นไปได้ไงวะ เห็นไหมนะใจเย็นนะ พ่อรีวิวทั่วๆไปก่อน นี่เท่าไหร่ ตาดีไหม 4,500เจ๋งนะ 4,500นี่ออกจาก มันดาราเกะแล้วนะฮะ ไปที่โรงแรมควินเซล่าโฮเทล โอ้คันนี้วิ่งเร็วมากเหมือนกัน สตาร์ท670เป็นมาตรฐานนะฮะ ว้าว อันนี้อะไรอ่ะ นี่คืออะไรเยอะ sexy girl อ่ะ วันนี้ก็เปิดเพลงอุลตร้าแมนด้วย เยอะเยอะเยอะจริงๆขายเยอะมาก
ตอนนี้
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเชย เชย channel ด้วยนะครับ